วันนี้ตั๊กก็จะมาทำเมี่ยงปลาทูนะคะทุกคนตื่นขึ้นมาสายๆนะคะ อาบน้ำแต่งตัวค่ะทุกคนมาเช็ดโทนเนอร์เซรั่มนะคะ แล้วก็ลงด้วยกันแดดค่ะทุกคนหน้าตั๊กใสขึ้นมากๆเลยนะ ทุกคนเมื่อก่อนมีสิวแล้วก็หน้าหมองคล้ำด้วยนะคะ ใสจนแบบเห็นรอยดำรอยกดสิวอ่ะทุกคนคิดดูดิโอเคค่ะ เสร็จแล้วกันแดดเราก็ต้องลงนะทุกคนจำเป็นนะคะ เสร็จแล้วตั๊กก็จะมาก่อไฟเลยนะคะ ทุกคนครั้งนี้รู้สึกว่าก่อไฟง่ายมากนะคะ ในกลางเดือนนี้นะคะ ทุกคนตั๊กก็จะเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ทุกคนไปเที่ยวกับน้องออโต้2คนนะคะตั๊กจะบอกทุกคนว่าตั๊กไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเป็นปีแล้วนะคะพี่ๆไม่ใช่ว่ามีแต่ไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ทุกคนไปอยู่แต่ในประเทศไทยนะคะ มันก็ไม่สะใจค่ะ ทุกคนมันต้องบินจริง ๆ ไปแค่มาเลเซียก็ยังไม่สะใจนะคะ เพราะว่ามันบินใกล้ค่ะ ทุกคนก่อไฟเสร็จนะคะตั๊กก็จะมาบี้เกลือให้มันละเอียดค่ะ ทุกคนแล้วก็จะมาตำน้ำพริกเลยนะคะ ก็มีถั่วตัดค่ะ ทุกคนเมื่อวานนี้พูดไปนะคะ ว่าจะไม่เอาถั่วตัดจะเอาถั่วคั่วนะคะ ทุกคนแต่หาไม่เจออันนี้หาง่ายสุดแล้วนะคะ แล้วก็เทงาลงไปค่ะ ทุกคนงาดิบนี่แหละนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคนตำให้ละเอียดเลยค่ะ ทุกคนก็ตำนานพอสมควรอยู่นะพี่ๆพอตำถั่วเสร็จนะคะ ทุกคนก็เริ่มทำน้ำจิ้มเลยนะคะพี่ๆตาก็จะปั่นไอ้นี่ก่อนนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมค่ะ ทุกคนรากผักชีต้นผักชีนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป2ลูกค่ะ ทุกคนแล้วก็เทน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ ทุกคนจริงๆใช้น้ำอุ่นจะดีนะคะ ทุกคนแต่ว่าตาขี้เกียจต้มนะคะ ตาก็เลยเทน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ปั่นเลยนะคะ พอปั่นให้ละเอียดแล้วตาก็จะเทถั่วที่ตำเมื่อกี้ค่ะ ทุกคนลงไปเลยนะคะ พี่ๆเทลงไปปั่นด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนตอนที่ตักทำแรกๆคิดว่ามันทำยากนะคะ ทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ พี่ๆทำง่ายมากค่ะ ทุกคนทำบ่อยๆ มันก็จะชินแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ตักชอบเมนูนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วแบบนี้เลยนะคะเอาพอเอาถั่วลงไปแล้วตักก็เทน้ำลงไปอีกค่ะ ทุกคนจริงๆต้องใช้น้ำอุ่นนะพี่ๆมันถึงจะถูกต้องนะคะ ทีนี้ก็ปั่นเลยค่ะ ทุกคนให้มันเข้ากันนิดเดียวพอนะคะ พี่ๆแล้วก็ผสมน้ำนะคะ ทุกคนอันนี้มันยังเข้มเกินไปนะคะตาก็จะเทน้ำลงไปอีกนะคะ เอาเกลือที่บดไว้นะคะ ทุกคนตาก็จะเอาปลามาลงนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้ผสมแป้งนะคะ ทุกคนเกลือเพราะว่าไม่มีค่ะ ทุกคนแป้งทอดกรอบอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เอาทาปลาให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้ก็มาเอามาใส่ไฟเลยนะคะ ทุกคนไฟก็จะดับแล้วแหละนะคะ เพราะว่าตักก่อไว้ตั้งนานแล้วค่ะ ทุกคนทีนี้ปลาเพิ่งเอาออกจากช่องฟิตนะคะ กว่ามันจะละลายอะค่ะ ทุกคนก็ย่างปลาไว้แบบนั้นเลยนะคะ ทุกคนย่างไว้แบบชิวๆนะคะตักก็มาล้างผักรอนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นผักสลัดผักกาดขาวนะคะ แล้วก็มีต้นผักชีด้วยนะคะ ผักซื้อมาเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือยังไม่ถึงครึ่งที่ซื้อมาเลยนะคะ ซื้อปลามาแค่ตัวเดียวไม่รู้ว่าซื้อผักมาเยอะทำไมนะคะพี่ๆแล้วก็ล้างสักเจ้านี้แหละทุกคนที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะคะ ก็มีเป็นขนมจีนซื้อมาเมื่อวาน3ไหมเนี่ยทุกคนพอล้างผักเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตั๊กก็จะมาดูปลานะคะ พอดีเลยด้านนี้สุกพอดีเลยนะคะตั๊กก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ย่างทิ้งไว้แบบนั้นจัก 20 นาทีนะคะ ก็มากินกันเลย น้องออโต้เก่งนะทุกคน เรากินอะไรเขาก็กินเป็นกินด้วยหมดเลยนะคะ อย่างดีนะทุกคนที่ตักใส่พริกแค่นิดเดียวนะคะ น้องออโต้กินด้วยได้ค่ะ
อากาศล่างหนัง ซื้อมาตั้งหลาย กระทะกะปิ